พี่ป้อมพอจะมีแบบวิธีง่ายๆในการพัฒนาจิตวิญญาณสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มศึกษาไหมคะเริ่มต้นได้ยังไงบ้าง
ถ้าพี่ปุ้มบอกว่าความรู้เป็นหน้าแรกก็ได้เนาะของการนำไปสู่ความเข้าใจที่ชัดเจนคือถ้าในการเริ่มต้นเราก็อาจจะต้องเริ่มจากความรู้อะความรู้ที่หมายถึงการนำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องว่าไอ้จิตวิญญาณในความหมายของการพัฒนาตนเองเนี่ยมันหมายถึงอะไร เส้นทางที่สำคัญเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับความรู้มาแล้วทำความเข้าใจมันได้จริงๆ มันจะกลายเป็นประสบการณ์ ยกตัวอย่างเช่นพี่ป้อมให้ความรู้กับพวกเราว่าธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์เราอ่ะคือความสงบ ในทุกดวงใจอ่ะมีความสงบเป็นเบื้องต้นอยู่ภายในดังนั้นนี่คือแค่ความรู้เนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจความรู้นี้อย่างถูกต้องและเดินหรือใช้วิธีการที่เหมาะสม เราจะมีประสบการณ์กับว่าฉันคือชีวิตที่มีความสงบ อันนั้นเราก็จะเริ่มอ๋อเราเข้าไปใกล้ตัวเองจริงๆแล้วเนาะไม่ใช่ฉันที่กระวนกระวาย ไม่ใช่ฉันที่แบบเอะอะโวยวายแต่เป็นฉันที่มีธรรมชาติของความสงบ อยู่ภายในจิตใจ